อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆสายๆแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โหเมื่อคืนครับเมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นสีฟ้าครับโอ้โหผู้คนนับพันครับออกมาแห่ฉลองแชมป์กับทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกคนเยอะมากๆนะครับโอ้สนุกกันม่วนงันสันเล้านะครับ เมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นสีฟ้านะครับเป๊ปพ่นซิการ์โคตรเท่ครับเรือแห่แชมป์แบบชื่นมื่นเลยเมื่อคืนนะครับยินดีด้วยนะฮะ แมนเชสเตอร์ครับคือวันนี้เนี่ยกลายเป็นสีฟ้าเลยนะครับเมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นสีฟ้าหลังแฟนบอลเรือใบเนี่ยนับพันต่างพากันออกมาร่วมฉลองให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ประงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นครั้งที่สี่ครับในรอบห้าฤดูกาลนะครับ หลังได้แชมป์ที่สุดดราม่าครับพลิกสถานการณ์จากตกเป็นรองแอสตันวิลล่าครับสองประตูต่อศูนย์ครับใช้เวลาซัดสามลูกรวดนะครับในห้านาทีกลับมาชนะในท้ายที่สุดครับสามประตูต่อสอง ขุนพลแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ขึ้นรถบัสครับเปิดประทุนแห่ฉลองแชมป์มีแฟนบอลนับพันครับออกมาร่วมแสดงความยินดีไปตามถนนในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเป็นหนึ่งในจุดสนใจของงานครับกับลุคแบบมาเฟียนะพ่นซิการ์ตามทำเนียบครับเพลิดเพลินไปกับความสำเร็จแชมป์ลีกสมัยที่สิบของสโมสรนะครับ ขณะที่ลูกทีมก็ร้องรำทำเพลงครับ enjoy ไปกับเครื่องดื่มและบรรยากาศอันน่าทึ่งตลอดเส้นทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยแจ็คกรีลิชนะโอ้โหตัวนำเลยครับแจ็คกรีลิชนะครับคายวอลเกอร์เบรนาโดซิลวาเฟอร์นาดินโยนะครับหลายๆคนเลยนะครับชาวกันเซโลสโตนนะครับ ส่วนเฟอร์นันดินโญ่นะครับในฐานะกัปตันทีมเนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับ trophy แชมป์นะครับและนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาเนี่ยจะได้ซึมซับบรรยากาศที่สุดอลังการนี้นะครับกับสโมสรภายหลังเจ้าตัวตัดสินใจจะย้ายทีมซัมเมอร์นี้แล้วนะครับสำหรับเฟอร์นันดินโญ่ ขบวนพาเหรดครับเริ่มต้นสตาร์ทนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาครับจากพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลนะครับก่อนจะค่อยๆเคลื่อนไปรอบๆนะครับกินระยะทางประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรผ่านใจกลางเมืองครับก่อนจะไปสิ้นสุดที่ดินเกสนะครับที่ตั้งของเวทีกลางแจ้งที่จะมีพิธีฉลองแชมป์อย่างเป็นทางการเนี่ยเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับโอ้โห เป๊ปเนี่ยพูดบนเวทีนะครับว่ามันเป็นแผนที่จะทำให้ทุกคนเงียบตอนตกเป็นรองสองประตูต่อศูนย์มันคือบ่ายที่ยอดเยี่ยมและเป็นค่ำคืนที่สุดยอดนะครับ ทุกคนรู้ดีว่ามันเป็นความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อนี่คือลีกที่ยากที่สุดและเราคว้ามาเนี่ยคว้าแชมป์มาถึงสี่ครั้งตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ผมเห็นความสุขบนใบหน้าของทุกคนผมก็ดีใจแล้วนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนท้ายและมันก็จบลงไปแล้วนักเตะแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในการ comeback กลับมานะครับมีความตึงเครียดมากมายหลังแพ้ให้กับเรอัลมาดริดแต่เราเนี่ยไม่ยอมแพ้เราต้องภูมิใจกับกลุ่มนักเตะเหล่านี้นะครับโอ้โหรอยยิ้มทุกคน ด้านเควินเดอบรอยส์ครับพูดในระหว่างแห่นะว่าผมเมานิดหน่อยครับมันวิเศษมากครับที่คว้าได้เป็นครั้งที่สี่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้แห่นะเพราะโควิดนะครับแต่มันน่าทึ่งมากครับที่ได้เห็นผู้คนมากมายออกมาที่นี่เพื่อฉลองไปกับเรา ขอบคุณแฟนบอลนะครับกับเกมนัดสุดท้ายและบรรยากาศที่น่าทึ่งขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับซัมเมอร์นี้แล้วเจอกันซัมเมอร์หน้าจัดไปนะครับอันนี้คือคำพูดของเควินเดอบรอยส์นะครับโอ้ key man สำคัญของทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็โอ้โห พ่น”ซิการ์แบบอย่างเท่นะครับทุกคนลองดู <laughs> สุดจัดประหลัดบอกนะครับถ้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงสายๆแบบนี้นะครับจัดไปวัยรุ่น